สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่การรายงานข่าวของเรานะคะ อัปเดตเรื่องราวในวงการบันเทิงนะคะ กับ Room Service News ค่ะ วันนี้เฟื่องมารับหน้าที่ตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วนะคะอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่เช้ามา
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ ก็มีหลายประเด็นให้ติดตามกันนะคะแน่นอนค่ำคืนนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเนื้อข่าวเนี่ยไปดูกันดีกว่าค่ะว่า headlines มีอะไรบ้างค่ะ
คิมฮยอนจุงระเบิดคอนเสิร์ตเอาใจแฟนชาวไทย
รวมความเคลื่อนไหวเจนนี่ตลอดทั้งสัปดาห์
คอนเสิร์ตไมลี่ไซรัสโดนสั่งห้ามจัดในประเทศโดมินิกัน ก็ต้องลองติดตามดูนะคะรองข่าวสารอัดแน่นแน่นอนนะคะแต่ว่าข่าวแรกนี่ไปดูน้องๆนักล่าฝันกันดีกว่านะคะมีการจับกลุ่มกัน พูดคุยกันเรื่องความฝันด้วยนะจ๊ะ
นี่นักล่าฝันก็ถูกเรื่องความฝันกัน
แน่นอนนะคะจะเป็นใครนะไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันอันแสนสบายของน้องๆนักล่าฝัน True Academy Fantasia Season 11 ที่กำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านอันอบอุ่นโดยตลอดทั้งวันนะคะน้องๆเนี่ยก็ต่างจับกลุ่มพูดคุยกันโดยน้องภูมิน้องปูนและก็น้องจักจั่นเนี่ยจับเข่าพูดคุยกันถึงเรื่องความฝันค่ะ
บอกแล้วมันแบบแต่ฝันคือพูดว่าอ๋อคงไม่ใช่หรอกฝันอยู่
ใช่เหรอ
จริงๆ
ไอ้เก่งฉลาดเป็นคนฉลาด
เป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งมากคือในฝันจะรู้ว่าฝันอยู่ชัวร์
เฮ้ย
โอ้ยดีนะคนที่รู้ว่าตัวเองฝันอยู่อ่ะมันบังคับฝันได้พี่รู้เนี่ย
เก่งว่ะ subconscious เก่ง
แบบลืมตาขึ้นมาก็แบบ
มันมีครั้งหนึ่งเคยรู้ทันฝัน
ลืมตาขึ้นมาแล้วก็หายละเงี้ยคือจะรู้ว่าฝันนะ
เออเคยรู้ทันฝันนะว่าแบบเกมเงี้ยไม่ใช่ละฝันชัวร์
แต่ก็ยังเล่นนะ
น้องเคยฝัน
แล้วเราคิดต่อได้เลย
แต่ก็ยังอยู่นะ
ตอนเด็กๆอ่ะ
ว่าอยากให้เป็นยังไงอ่ะเออแล้วเพิ่งคิดได้เลย
ใช่
เอ็มเคยฝันตอนเด็กๆแล้วแบบว่า
แบบเป็นอย่างงี้อย่างงี้โอ้โหมันแบบ โหแล้วพลิกฝันมากโคตรมัน
เรื่องซ้ำไหม
อันนั้นคือนอนไม่สนิท
เคยฝันมาตื่นมาร้องไห้แบบโดนตำรวจจับอ่ะแล้วแบบตกใจกลัวแบบมือสั่นอย่างนี้เลยอ่ะบ้า
น้องเคยฝันแบบตอนเด็กอ่ะเป็นฝันที่แบบเหมือนตอนเด็กอ่ะเราก็ฝันเคยฝันเรื่องเนี้ยครั้งหนึ่งอ่ะแล้วคือมันก็จำติดใจเพราะมันน่ากลัวมากอะแล้วจากนั้นอ่ะก็คือแบบเหมือนติดกัน3
เหมือนเด้เลยเหรอ
วันก็ฝันเรื่องเนี้ยเรื่องเดิมซ้ำแบบ
ติดตามความเคลื่อนไหวตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงนะคะจากทาง True Visions ช่อง Reality หมายเลข 9 และช่อง HD หมายเลข 333 นะคะ
ผู้หญิงเนาะ
ศิลาแล้วก็เอาหัวไปซุกใต้รักแร้
แหมคุยกันเรื่องความฝันแบบความฝันจริงๆเลยนะคะ
ใช่แล้วอ่ะแล้วก็คืออยากให้น้องๆนะคะสามารถตามฝันได้สำเร็จช่วยกันโหวตด้วยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะได้มีความฝันที่กลายเป็นจริงนะในการเป็นนักล่าฝันเนาะ
ใช่แล้ว เป็นทุนการศึกษาให้น้องๆได้อยู่กันต่อไปนานๆอยู่บนหน้าจอให้ทุกๆคนเนี่ยได้ติดตามกันเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มาที่หนึ่งหนุ่มดีกว่านะคะ แน่นอนเขาเพิ่งมาเปิดคอนเสิร์ตระเบิดความมันและมอบความสุขในเมืองไทยนะคะ ก่อนที่จะไปรับใช้ชาติเป็นทหารถึง 2 ปี แน่นอนค่ะหนุ่มคนนี้คิมฮยอนจุงค่ะ เรียกได้ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะเป็นอะไรที่ Exclusive สุดๆสำหรับแฟนๆ ชาวไทยที่ศิลปินหนุ่มหล่อจากแดนกิมจิ คิมฮยอนจุง ตกลงบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเปิดคอนเสิร์ต 2014 คิมฮยอนจุง World Tour in Bangkok เอาใจแฟนคลับเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะโบกมืออำลาไปรับใช้ชาติ และก็แน่นอนนะคะไม่ทำให้แฟนๆ ที่รอต้องผิดหวังค่ะ เพราะหนุ่มคนนี้เล่นขนเอาเพลงฮิตเพลงดังมาให้ทุกคนได้ปลดปล่อยความมันกันแบบฉุดไม่อยู่ เรียกเสียงกรี๊ดจากชาว Triple S ไทยได้ตั้งแต่เริ่มจนจบคอนเสิร์ตเลยทีเดียว
สนุกเต็มอิ่มกันแบบสุดๆแบบนี้นะคะ ก็คงจะพอชดเชยความคิดถึงที่เจ้าตัวเขาจะไปรับใช้ชาติ เป็นเวลา 2 ปีได้เลยใช่ไหมล่ะคะ
production มาเต็มจริงๆนะคะ นอกจากท่าเต้นแสงสีเสียงนี่ก็โอ้โหอลังการสุดเลย
จริง ใช่ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญนะทำให้คนโอ้ยตื่นตาตื่นใจเร้าใจกรี๊ดกันสนั่นอย่างนี้
นะคะ
ค่ะทีนี้เราไปดูเรื่องราวของคู่จิ้นกันบ้างดีกว่านะคะ คู่นี้เอ๊ะส่งกลิ่นยังไงยังไงอยู่นะ เพราะว่าละครก็จบไปแล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าทำไมยังอัพรูปคู่กันถี่ๆนะคะ คุณเคนกับคุณน้ำตาลเท็จจริงเป็นยังไงคะ เรียกว่ากระแสละครดีนะคะ ก็เลยทำให้ในวงการบันเทิงได้เกิดคู่จิ้นคู่ใหม่เพิ่มขึ้นค่ะสำหรับพระนางวิก3นะคะ อย่างเคนภูมิภูมิแล้วก็น้ำตาลพิจักขณา ที่แม้ว่าละครของทั้งคู่ที่จะจบไปแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับดูสนิทสนมกันมากขึ้น เพราะว่าเคนเนี่ยชอบลงภาพคู่กับน้ำตาลใน IG ก็เลยไม่รู้นะคะว่าสองคนนี้จะสนิทกันเกินเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า
เป็นพี่ในกลุ่มรู้จักกันก็คุยกันอะไรอย่างนี้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็เลยทำให้รู้จักกัน
ใช่ จริงๆก็เป็นเพื่อนที่เป็นกลุ่มๆกันไปดีกว่าเพราะว่าเหมือนเคนกับน้ำตาลเนี่ยก็มีเพื่อนที่อยู่กลุ่มเดียวกันเยอะมาก
กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้วค่ะ เยอะมากใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนกันก็เลยแบบรู้สึกว่าสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เคอะเขินอะไรอะครับ
เคนนี่ไม่เคยลงรูปสาวคนไหนเยอะสุดในไอจี
เออ
ตามว่าอาจจะมีแบบจุดขายใกล้เคียงกันหรือเปล่า
<laughs> อาจ
ลงคู่กับคนอื่น คนอื่นอาจจะแบบโอ้ยเคนฟันใหญ่ไง ลงคู่กับตาลพอดีเหมือนกันไง
อืม อืม
ลงรูปอะไรเงี้ยมีถามกันบ้างไหมครับ
ไม่ถามเลยครับ
แกล้งกันอย่างเดียว
เอาแนวแบบแกล้งใช่ไหมคะ
คือประมาณว่าถ้าลงแล้วเราค่อยโทรไปบอกมากกว่า
ถ้าถามตาล ถามตาลคือแบบอารมณ์จะเป็นประมาณว่า ตาลอยู่ไหน อ๋อ อยู่บ้านมีอะไรเหรอ รีบไปดูไอจีด่วนเลย มีอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
ก็จริงๆเราก็จะมีกลุ่มของเราครับมีกลุ่มเป็นในกลุ่มขืองดาวเคียงเดือนอะไรเงี้ยครับผม
อ ม อืม
ก็จะคุยกันในกลุ่มบ้างแต่ถ้าอะไรที่แบบเอ้ยมันส่วนตัวอะไรเงี้ยเรา ก็มีโทรคุยบ้างอะไรเงี้ยแบบแซวๆอะไรเงี้ยครับ
โทรคุยถี่ขนาดไหนอะเทน
ก็ไม่ถี่ครับไม่ถี่ครับ
10 รอบไหมต่อวัน
โอ้โหไม่ถึง
โอ้ย
ก็ถ้าสมมุติเราจะแกล้งอะไรเราก็บอกเขาหน่อยหรือว่าเราจะ
บอกตอนลง
มีอะไรบอกเขาหน่อยอะไรเงี้ย
ส่วนด้านความสัมพันธ์ของน้ำตาลและนักแสดงต่างค่ายอย่างคุณไผ่พาทิตย์นะคะตอนนี้ก็ยังเรื่อยๆค่ะส่วนความสัมพันธ์ของเคนและน้ำตาลเนี่ยจะมีลุ้นนอกจอกันหรือเปล่านะคะทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนกันดีกว่าค่ะ
ก็ได้แต่จิ้นกันไปในจอนะ นอกจอเขาก็คงมีคนของตัวเองอยู่แล้วแหม
ใช่ ใบเตยไงหนุ่มเคน <laughs> นะคะตอนนี้มาที่อีกหนึ่งนางแบบสาวดีกว่านะคะเรียกได้ว่าการเปลี่ยนชื่อของคนในวงการบันเทิงเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างธรรมดานะคะล่าสุดเป็นคิวของหลินหรือว่าหวานใจของคุณโทนี่รากแก่นนั่นเองค่ะ นางแบบสาวขายาวนะคะหลินกมลพันธ์หรือที่รู้จักกันในนามหวานใจของหนุ่มลุคเท่โทนี่รากแก่นแต่ต่อไปนี้ค่ะทุกคนคงจะเรียกเธอว่าหลินกมลพันธ์เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วเนื่องจากเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะนางแบบหน้าหมวยก็ได้เปลี่ยนชื่อจริงจากกมลพันธ์มาเป็นมะชะนดแล้วล่ะค่ะ
ตอนเด็กๆเลยเด็กๆเลยตอนแบบอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะชื่ออื่นชื่ออลิสาแล้วก็พอตอนป.4 มั้งเปลี่ยนเป็นกมลพันธ์เพราะว่าชื่อเก่ามันแบบไม่ถูกตามหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็แอบไม่ชอบชื่อนี้แหละแต่เราเด็กเนาะป.4 แล้วก็แบบก็ดีนะเปลี่ยนชื่อน่ารักดีเขียนง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีความอยากเปลี่ยนมาตั้งนานแล้วแบบให้มันมีอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อล่าสุดนี้ชื่ออะไรและเหตุผลที่เปลี่ยนมาเนี่ยเพราะอะไรอะ
ชื่อเหมือนจะยากจริงๆมันเขียนมอม้าชอช้างนอนเนตอเต่ามันอ่านว่ามะชนดค่ะเหตุผลที่เปลี่ยนคือความชอบด้วยแหละเราอยากเปลี่ยนแล้วแบบว่าอยากได้ชื่อที่แบบดูเป็นเรา ดูแบบ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของเลขของทั้งนามสกุลกับชื่อด้วยเพราะว่าชื่อเก่ามันก็โอเคแต่พออยู่กับนามสกุลมันไม่ค่อยโอเคด้วยเราก็อยากให้ทั้งชื่อเรากับนามสกุลมันไปด้วยกันได้คราวนี้พอเปลี่ยนปุ๊บเราก็ยิ่งใหญ่เลยคือแบบ ชื่อภาษาอังกฤษด้วยให้มันโอเคเขียนยังไงก็เลยอาจจะมีวิธีการสะกดนามสกุลภาษาอังกฤษเปลี่ยนไปเพื่อให้มันเข้ากับทั้งชื่อและนามสกุลนี้ค่ะ
หลังจากเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นไงบ้างเหตุการณ์ดีๆเข้ามายังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึง
เหตุการณ์ดีๆก็เขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ <laughs> เหมือนกับมันก็ ดูแบบว่าวุ่นวายน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรามีความ โตขึ้นด้วยแหละหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันก็อย่างน้อยเราสบายใจแล้วเราได้เปลี่ยนสมใจแล้วอยากเปลี่ยนตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องของความหมายของชื่อเราล่ะคะ
ก็เป็นชื่อที่เราคิดมาเองนะจริงๆแล้วอ่ะใช่ก็เหมือนกับมันไล่เลยว่าอยากได้ตัวไหนขึ้นดีชื่ออะไรอย่างงี้แล้วก็แอบมีถามพี่คนที่เป็นโหนของบ้านโทนี่ด้วยค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะ เจ้าตัวเนี่ยยังได้ทำบุญตักบาตรให้กับชื่อเก่า ซึ่งถือเป็นการขอบคุณค่ะที่ให้ใช้ชื่อนั้นมา
เหมือนกันนะคะ ต้องรีบวิ่งกลับไปเปลี่ยนที่รถอย่างนี้เลยนะ
นะคะ ก็ชื่อใหม่ก็ดูเก๋ขึ้นนะคะมะชนดนะคะน่าจะเกิดวันจันทร์แน่นอนชื่อไม่ค่อยมี
ไม่มีสระใช่ไหม
ใช่เดาเอา
เปลี่ยนไปตอนนี้ก็ขอให้ชีวิตรุ่งรุ่งเฮงเฮงทุกเรื่องเลยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
นี่สาวคนนี้ถือว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เป็นอาทิตย์แห่งความสุขของเธอก็ว่าได้นะ เพราะภาพในอินสตาแกรมที่เราได้เห็นเนี่ยดูมีการยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีโฉมหน้าของหนุ่มปริศนาหนึ่งคนมาด้วย นะคะ คือคุณเจนนี่นั่นเอง เดี๋ยวไปติดตามกันว่าเจนนี่ Happy Week เนี่ยเธอจะ happy ขนาดไหนค่ะ
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.
You disappear. You disappear. Unconditional, unconditional.
มุกเลงคิดถึงน้าเจี๊ยบไหม รักน้าเจี๊ยบไหม
รัก
ไปเป็นลูกน้าเจี๊ยบไหม เอาไหม
ไม่
ไม่ ไหน kiss หน่อย kiss kiss kiss
I will love you unconditionally.
What's going on? It's your new best friend DJ Buddha. I accept the challenge. I challenge Nana, Wunsen, and Jenny.
นานาขอรับคำท้าของนินาแล้วก็ดีเจบูด้านะคะ1 2 3และก็ขอส่งต่อนี้นะคะ ขอท้าเจนนี่เทียนค่ะวุ้นเส้นเจนสุดา 3 คนเลยค่ะ
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go.
ต่อเวไทเทเนียมนะคะ แล้วก็พอลล่าเทเลอร์ แล้วก็แอนอลิชาค่ะ
Let it go, let it go. I am one with the wind and sky. The cold never bothered me anyway.
Look at this guy. Oh. There goes the $10,000 lemon. Thanks a lot, Jason.
Can I throw this at you?
These do look really real.
Nominated for the ALS Challenge by Brett Gerard, I'm calling out Worthy Goodman, Sinead Willis, Crystal, and India Gibbs.
คนก็ให้ความสำคัญความสนใจกับไอ้ตรงที่ผลักลงสระนี่แหละ
ถูกต้อง
ผลัดกันผลักอย่างนี้
ใช่ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอนะคะ
ยังเขายังบอกว่าเป็น best friend อยู่
อ๋อ แต่เห็นเป็น Happy Week ไงก็หมายถึงว่าเป็น Happy Week ของเขาก็ขอให้เป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันนะคะ หลังเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะนะคะ
ใช่แล้ว
ช่วงหน้าค่ะ Seoul Inside นะคะยังมีประเด็นมาอัปเดตกันนะคะ รวมไปถึงหนุ่มคนนี้ด้วยนะคะ จุนซูแห่ง JYJ นั่นเอง ล่าสุดนะคะ เตรียมจะเป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้วนะคะ ด้วยการลงทุนเนี่ยเปิดโรงแรมมูลค่าหลากหลายล้านเลยทีเดียวค่ะ